จุงกะหนุ่มเมะแซมซ้ายชาวอำเภอสำโรงทาบเสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้เป็นเสียงประชาสัมพันธ์จากสถานีตำรวจภูธรสำโรงทาบ ดิฉันดาบตำรวจหญิงนิชการสุดาจันทร์ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปราม ได้รับมอบหมายจากพันตำรวจเอกพิษณุพานพนัสผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสำโรงทาบ ให้ประชาสัมพันธ์การป้องกันเชื้อไวรัสโควิด-19 หนุ่มเมะแซมซ้ายต้องร่วมกันกูดงหยุดเชื้อเพื่อชาติจากระเตาบุงส่วนตัวเลียวเต เซอร์นากากอนามัย สำหรับโมเจ้ารูพื้นที่เสี่ยงอันกักจะกูประดง14ตะไง เพื่อเฝ้าระวังและลดการแพร่เชื้อให้กับผู้อื่นหนุ่มเมะแซมซ้ายครอบนะ คงดิ่งว่ารัฐบาลบุญล็อกพระราชกำหนดควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 อยากจริงเตวาถ้าเราไม่มีความรับผิดชอบ รับผิดชอบต่อคนอื่นไม่ระวังก็จะแพร่เชื้อ อันเกวียนเนาะโดยที่ผู้บืนตั้งใจถ้ารับผิดชอบต่อตัวเองก็เท่ากับรับผิดชอบต่อสังคม ถามว่าเชื้อไวรัสโควิด-19 ร้ายแรงแค่ไหนคำตอบง่ายๆก็คือเชื้อไวรัสโควิด-19 มันติดต่อกันง่าย มีระยะเวลาฟักตัว 14 วันนี่คือความน่ากลัวและเชื้อตัวนี้จะเข้าไปทำลายปอด นำไปสู่ การเสียชีวิตได้วิธีป้องกันก็คือ ทุกคน ต้องกู ห่างดัวเบียเม็ด ปุจีแพร่เชื้ออันเกวียนเนาะและปุจีรับเชื้อจากเกวียนเนาะปุชุมนุ่มดัวงดงานสังสรรค์ งดการละจีลุดงโดยไม่มีเหตุจำเป็น พระปุดิงวา ก็ได้ติดเชื้อเจ้าลูเนีย เราอาจจะไปรับเชื้อเจ้าโดยปุดิงจะการสื่อสารให้ทุกคนเข้าใจว่าต้องช่วยกันต้องมีจิตสำนึกต้องยอมลำบากต้องอดทนต้องมีวินัยต้องมีความเข้าใจและปฏิบัติตามเพื่อที่จะคุมไม่ให้มีการแพร่เชื้อไวรัสโควิด -19 ไปติดต่อผู้อื่น ทุกท่านต้องกูดงหยุดเชื้อเพื่อชาติจากระเตาบุงส่วนตัว เลี้ยวเตเซอร์นากากอนามัยสุดท้ายแน่ขอขอบคุณหนุ่มเมะแซมไซกรอบนะผู้นำชุมชนส่วนราชการที่ให้ความร่วมมือในการปฏิบัติตนเพื่อลดการแพร่เชื้อไวรัสโควิด -19 และหวังว่าในอนาคตเราจะสามารถหยุดยั้งเชื้อไวรัสโควิด -19 นี้ได้ ด้วยความห่วงใย และปรารถนาดีจากพันตำรวจเอกพิษณุครานพนัสผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสำโรงทาบ ขอบคุณค่ะ
พ่อแม่พี่น้องเพราะ อำเภอสำโรงทาบเนาะเสียงใน ที่จังหวัดกูเนี่ยก็เสียงประชาสัมพันธ์จากสถานีตำรวจภูธรสำโรงเทียบเด้อ โดยพันตำรวจเอกพิษณุ พรานพนัสเป็นผู้กำกับกัวสำโรงเทียบหลานอนรอเจ้าประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการ ป้องกัน ไวรัสโควิด-19 โดย หนุแม่แซมไซก็ต้องร่วมใจกับดัวเด้ออันโกดุง เพื่อไป หยุดเชื้อเพื่อชาติตามที่รัฐบาลนู ประกาศเฮ้ยเดี๋ยวไปเหรอนั่งข้าว สำหรับผู้ที่ เดินทางมาจากกรุงเทพไปพื้นที่เสี่ยงก็ ออนโกดง14ทั้งไงเด้อเพื่อเฝ้าระวัง และเป็นการ ลดการแพร่เชื้อนะออนโมขนอฮะ หนุ่มแม่แซมไซคุณฮะก็ ดึงว่ารัฐบาลเหรอไอ้ด่วนไปพรก ควบคุมการแพร่ระบาดของ เชื้อไวรัสโควิด-19 นูออนเตไปถ้าปรากฏ ความจะเป็นดัวช่วงนี้ก็ ออนกูดุง ถ้าจำเป็น ที่ติดต่อนาเฮียก็ ออน รักษาตัวเองนะเพื่อไป ป้องกันตัวเองแล้วก็ป้องกันกุยขนอ ก็ไปเชื้อไวรัสโควิดหรือนัวไอ้ที่ไป19ในตัดต่อง่ายเลย แต่ยาฟักตัว14ตั้งไง ความน่ากลัวเนี่ยก็ไปไทยมุดจีนั่งร่างกายเนี่ยก็อีจีมุดจีทำลายปอดไหน มันปอดติดเชื้อนะเนื้อก็ถ้ารักษาบ่ทันก็เละอย่างเดียว น่าก็ช่วยเละเปียกนะฮะ ถ้าเกิดความจำเป็น ที่ลอจี้ กลัวนางกล้วยดาดาก็อ่อนห้างก็ดัวเนื้อมีเมตรเบียเมตร แต่สุกเลาะแต่ไอ้หน้ากากอนามัยเด้อ เพื่อป้องกัน อะไรเนาะ ช่วงนี้ก็งดเหรอตาดงโดยผู้จำเป็น ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ไอ้ช่วงนี้ก็คุยรอบเจ้า กรุงเทพเหรอ
กรุงเทพเทพก็สุขให้ปกติ
พื้นที่ โอ้พื้นที่เสียง
เออ มาปกติ
ถ้าเจ้าก่อนเต้เดินซ้อนรอที่เจ้าหน้าเฮีย
จ้าดึงเตออนเออ
หน้าไหนจะเกิดหม่อมเหรอก่อนคะแนน
เออ
แล้วก็คุยเท่าแล้วก็โรคประจำตัวล่ะ
อืม อืม
หมอเนี่ยถ้าเกิดความจะเป็น หน้านึกผู้ต้องอ่อนรอที่หน้าเฮีย
เออ
ที่ตูลมาจ้าดงจ้าโดยอ่อนหมูเนาใกล้รอที่กับที่มีนากับบื้อเฮ้ย
จ้า
ไปก่อนคะแนนน่ะนึกที่เหรอตะเก้านั่งรถกี่มองก่อนคะแนนก็บุญเซ่ใกล้จำใกล้หา
เออ จ้าอันก็เออ เออ
นักใกล้ไหนตัวของบุญ
เออ
ตอนนี้ตัดไปหลวนะตัดมีนาเนี่ยเจ้าหมูดงแล้ว
เออ
กี่ชิมเลยไหน
อืม
วันนี้ใกล้หาพระไป ณละนัวไปเพื่อประเทศสหรัฐละนัวเพื่อ แลมาซ้ำ ด้วยแลเปียก
เออคำ
กระดานโนโมโนเก้งไหน
เรียกเนาะอืม อืม
จะไปไหนใกล้หา
เออ
เด้อนังใกล้ทำแม่
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
ผมครับผมครับ หัวหน้าโคเรียโอเน่ไกฮะ อ่อนหัวตามที่โมรัฐบาลโนประกาศเด้อไปอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเนาะ จ้าโดยเจ้าก็เต้า ชนส่วนตัว ล้างมือแล้วก็สวมใส่อนามัย จีน่าเฮียก็สกรอแต่หน้ากากอนามัยเด้อก่อนกันแน่นกล้วยเท่า โมเกิดโรค ประจำตัวผู้จำเป็นผู้ต้องอ่อนลอยเจือ ตอนนี้ก็ด้วยความ
สำโรงสุรินทร์ 1 ว3 อู่ช่างหนุ่ม
ปรารถนาดีจากพันตำรวจเอกพิษณุพรานมนัสเด้อผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรสำโรงเทียบ
สุรินทร์ 1 ว3 อู่
ขอบคุณครับ